สองเฉยๆใช่ไหมคะคืออะไรอ่ะ ยี่สิบเอ็ดไปไม่ได้แง่เสียใจจังเลย มีเล่นที่ร้านไหนไหมคะช่วงนี้ มี บี แอนด์ จี ครับ วันที่สิบเก้าครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบที่ร้านบ้านยำปูไข่นะครับ อยู่ตรงลาดปลาเค้านะครับ เลขชื่อยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเจอกัน โอเค แล้วสถานะพี่ปิ่นล่ะคะ แล้วสถานะพี่ปิ่นล่ะคะคืออะไรอะ สถานะตอนนี้เหรอ สวัสดีครับผู้ติดตามชอบเพลงมากเลยฝากนุกตัวเป็น เอฟ ซี ครับ ได้ครับ ยินดีครับ ยินดีต้อนรับฮะ ระหว่างทัศนคติกับหน้าตาอะไรมาก่อนคะ มันจริงๆมันต้องมาคู่กันแหละสุดท้าย ถ้าเราจะ ตอบรับเขา ว่าเป็นว่าเราแบบ เอ้ย เป็นคนคุยกับเขาหรือว่ารับเขาเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ย นะ ด้วยความแบบ เราเองด้วย แล้วก็ เราก็มองทั้ง ทัศนคติแล้วก็หน้าตาด้วยนะครับ ปิ่นมนุษย์ ปิ่นมนัส ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจค่ะ หน้าตาของหัวใจค่ะ ชอบเด็กๆ เออเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานไม่ได้แลกเกิดนะท้องเสีย <laughs> เอออันนี้ดี อันนี้ตลก ขออะไรหน่อย ขอข้าวไปในใจหน่อย ต้องยาวๆนะ ขอข้าวไปในใจ มี plan มาเล่นขอนแก่นไหม โอ้โห เอาจริงบ้านเรื่อง plan เล่นต่างจังหวัดเนี่ยผมมีทุกจังหวัดนะครับ แต่ว่า เขายังไม่จ้างไปไง ต้องรอเขาจ้างก่อนจี จะไปหาถึงที่เลย รังสิตรอรอนะ รังสิตก็อยากไป ยี่สิบเอ็ดคนนี้ไป โอเค วันนี้คุยเรื่องความสัมพันธ์เหรอ ใช่ครับ ใครละก่อนแผล โดนยุงกัดต้องรีบล้างน้ำลายยุงออก อ๋อ จริงเหรอครับ ไปดูมาบอกว่าเนื้อคู่ใส่เสื้อสีขาว โอเคครับ วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ วันนี้ไม่ร้องเพลงนะ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีครับ มารังสิตบ้างนะ แล้วเธอรู้ป่าวว่าเราชอบ ชอบอะไรอ่ะ ไอ้โต๊ดเบาๆ หน้ากากอะต้านไวรัส แต่ถ้าเธอน่ารักอะเราต้านไม่ไหว อ้าวเฉียบ ด้อมนี้ชื่อว่าอะไรคะ เราโดนเป็นตกแล้ว ด้อมนี้ชื่อว่า Sleep Cat นะครับ ย่อ เอ่อ ก็ผวนมาจาก Slapkiss นั่นเองครับ Slapkiss Sleep Cat พิมพ์ไปได้ Sleep Cat หลับแมว แมวหลับ คุยยังไงให้ได้ครบคะ ต้องคุยแบบมีเชิงอะ ถ้าแอบชอบปิ่นต้องบอกปิ่นไหม ก็ อันนี้คือไม่ได้บอกเหรอ ปิ่นเปิดกล่องพัสดุหมดหรือยัง ส่วนใหญ่จะหมดแล้วนะครับ อันนี้มีมาใหม่คือซองสีน้ำเงิน ไม่แน่ใจว่าของใครเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอันอื่นก็เปิดหมดแล้ว มีอันนี้ด้วยที่เป็น เหมือนกล่องเทียนหอมอะ ได้มาแล้ว นะครับ ขอบคุณมากๆเลย ตออดอไม่เบานะ น้องยังมีแฟนคลับที่คอย support นะ พี่ก็จะคอยซับหนูนะ ขอบคุณครับ วันนี้ร้องเพลงไหม วันนี้ไม่น่าจะร้องเพลงครับ คุณปิ่นวันนี้ถูกเลขไหม เลขไหมไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะครับ ปิ่นไม่ค่อยมีดวงเรื่องนี้ ตั้งแต่เจอพี่ปิ่นมนัสคำว่าสเปคก็ถูกสะกด เป็นแค่ปิ่นมนัสนะ <laughs> โอเค สเต็ก สเปค สเปค สเต็ก สะกดยังไง สะกดเป็นแต่เธอ ทันทา เหงาอยู่เท่ากับเหงาแหละ เมาก่อนได้ดูครับ บัตรรับหน้างานนะลีโด้งอ่ะ อ๋อ บัตรรับหน้างานนะครับ ใช่ครับ ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง นี่ วันนี้ไม่ร้องเพลงเหรอคะ เอาจะเอาเพลงอะไรอ่ะ ร้องเปล่าๆได้ไหมวันนี้ โอ้ยุง วันที่ยี่สิบเอ็ดมีบัตรประชาชนเข้าได้ปะคะ อ่า ใครรู้ตอบในเมนทีนะครับ จริงๆปิ่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อยากให้ทำเพลงชื่อว่า Slapkiss จริงๆมี plan นะ อยากทำเพลงชื่อว่าตบจูบ ตอบไดเรกไม่ทันแล้วหนึ่ง วันที่สิบเก้าเมาก่อนได้ดู อย่าเพิ่งเมาดิ รอก่อน ตั้งแต่เจอเธอฉันมีความสุข จะจีบไปเรื่อยๆจนเธอจะใจอ่อน ได้นอนบ้างยังคะ นอนแล้วครับแต่ยังไม่พอนะครับ วันนี้ต้องนอนให้หมอนแตก อยากให้น้องปิ่นทำคลิปตีคอร์ดพื้นฐานลง ไอ จี ค่ะ อยากกลับมาเล่นอีกครั้ง พี่ปิ่นไม่เคยตอบไดเรกหนูเลยเสียใจ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ปิ่นจะ เดี๋ยววันนี้พี่ปิ่นจะย้อนเข้าไปในไดเรกนะครับ จะพยายามไปกดหัวใจให้เยอะที่สุดนะครับ นะฮะ ถ้าชอบเพื่อนควรบอกไปตรงๆดีไหม จริงๆเราสามารถดู react ได้ก่อนนะ ถ้าเรารู้สึกว่าพูดไปแล้วจะเสียเพื่อนอะไรประมาณนี้ ดู react เขาก่อนว่ามันมีทรงไหม คือถ้ามีทรงว่าแบบมีห้าถึงสิบนะ ก็ลองลองลุ้นดูนะ แต่บางทีถ้ามันดูไม่มีทรงเลยเราพูดไปเขาอาจจะเสียเพื่อนได้นะเขาก็เป็นไปได้ วันที่มหาสารคามสนุกมากเลยค่ะ อ๋อ เราอยู่สารคามใช่ไหม ขอบคุณนะครับ พี่ปิ่นนอนกี่โมงวันนี้ ปกติก็นอนวันตีหนึ่งตีสองครับ ไลฟ์ก่อนขอแคปชั่นส่งไปให้แล้ว แต่พี่ปิ่นไม่สนใจเลย ไลฟ์ก่อนขอแคปชั่นแล้วส่งไปให้ โอเค เดี๋ยวพี่ปิ่นจะเข้าไปดูนะครับ พี่ขอโทษนะ เฮียปิ่นรอจองสิบเก้าไม่ไปลอยกระทงแต่จะไปนั่งมองหน้าเธอแทน โอเค อยากให้เพลง Spider-Man เป็นเพลงของ Slapkiss แบบถ้ามีอัลบั้มอยากให้เพลงมีเพลงนี้ด้วย พอจะเป็นไปได้ไหมฮะ เดี๋ยวจะลองคุยกับวงดูนะครับ เพิ่งมาติดตามชอบเพลงมากเลย ฝากตัวเป็น เอฟ ซี หน่อยครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ อยู่โสดไปให้เราเตาะเรื่อยๆนะครับ คือโสดไม่โสดคุณก็เตาะได้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่เคยฟังเพลงญี่ปุ่นเลยวันนั้นได้ฟัง ฮิไรได ตามคือดีมากอ๋อใช่ มันดีมากจริงๆเธอ อยากจ้างมาอีกเอาจริงเหรอนี่คือคุณยูฟ่านะครับยูฟ่าพอตเตอร์ คนที่จ้างไปสารคามขอบคุณมากเลยนะครับ สนุกไหมอะวันนั้นอะ แก้เมนดีเลยก่อนนะน่าจะบักบัก บักฮานี่แม่ อะไรบักฮาเทฮาเอ้ย โอชินโย เล่าความรักที่ผ่านมาให้ฟังหน่อยโอ้ยาวครับ ยิ้มหวานๆให้ดูหน่อย น้ำทำทุกอย่างก็เพื่อพี่โชนอ๋อ น้ำทำทุกอย่างก็พี่โชน หนูชอบพี่ปิ่นนะคะอ่าอยู่เป็นมือกีตาร์คนโปรดเป็นนานๆเลยนะคุยกับคนคนหนึ่งอยู่เราต้องรอให้เขาบอกหรือเราควรเป็นคนถามคะ เออจริงๆยุคนี้ใครถามก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายก็ปลายทางก็เหมือนกันนะครับ เม้นปิ่นคือดีเลย์ไปเลยสองสามนาทีครับอ่านไม่ทันครับสอดวงนะครับ สอรี่อยากบอกว่าเราทำงานที่เดียวกันมองหน้ากันตลอดต่อไปนะครับตัวไม่ถูกกลัวคำตอบ โอ้อันนี้ก็ยากครับ น่ารักขนาดนี้ไม่ให้จีบได้ไงไหว เรื่องความรักขออนุญาตอ่านข้ามๆบ้างนะครับโทษที อืมอืมนี่เลยนะเราว่าจะทำยังไง จะมีคนคุยล่ะคะ แล้วจะรู้ได้ว่าเขาโฟกัสที่เราโอ้ตอนนี้งงไปหมดแล้วครับตาลาย สายตาสั้นด้วยโอ้ ดื่มน้ำก่อน กำลังฝึกแปลเพลงสู้ๆนะเธอเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลเสร็จแล้วส่งมาให้ฟังด้วยนะครับ เธอน่ารักเกินต้านปิ่นมานัทอยากฟังคุณปิ่นร้องเพลงก่อนนอนเอาเพลงอะไร แต่ร้องเปล่าๆนะ ไปดูร่างทรงไหมครับไม่ดูครับกลัวผีครับ พี่เบสเปลี่ยนจากถ่ายรูปเป็นล้อมวงเตาะศิลปินได้ไหม เอางี้ยี่สิบเอ็ดนะใครเดินมาถ่ายรูปให้เตาะคนละหนึ่งมุก เอาไหม ดิว คิดมาด้วยนะ นี่คนหรือฮีเตอร์ทำไมอยู่ข้างๆแล้วอุ่นจังโอ้โหทักแล้วเขาไม่ตอบ เขาคนนั้นชื่อ ไอ จี ว่า Pin.mnl เอ้ยชื่อนี้คุ้นๆว่ะใครวะ ช่วงนี้ปรึกษาหัวใจบายเป็นมานานคู่แข่งพี่อ้อยพี่ชอตพี่อ้อยพี่ช่อยนะ วิธีจีบผู้หญิงของพี่ปิ่นพี่เริ่มยังไงครับพี่ปิ่นเคยบอกไปแล้วครับ เคยบอกไปแล้ว มีสี่วิธีนะครับ ทักเลยเข้าทางเพื่อนพาเขามาทำงาน เลิก <laughs> ถ้าสี่ข้อสามข้อนี้ไม่ได้ก็เลิก อย่าเป็นยุงให้ในห้องเธอ อย่าเป็นยุงในห้องเราเลยเดี๋ยวโดนเราตบนะ ถ้าชอบอยู่ตรงไหนดีเอ็นดูความตียุง สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้พี่อ่านเมนให้ทันโอเค ขอเคล็ดลับหน้าใสหน่อย Baby Face คลินิก ที่เดียวจบ ไม่ได้ขายของด้วย ดีจริง ผมนี่ยอม พรุ่งนี้ก็ไปครับ ดีใจอ่ะ วันนี้น้องอ่านเว้นหลายรอบมาก วันนี้พยายามอ่านให้ครบนะ แต่สายตาปิ่นไม่ค่อยดีนะครับ โทษที ตอนเจอพี่ปิ่นคือไม่กล้าสบตาเขิน จริงเหรอ คือเราพยายามสบตาทุกคนเว้ย แล้วเธอไม่กล้าสบตาเราคิดว่า สงสัยเธอไม่รู้จักเรา อะไรประมาณนั้น จะต้องทำไงให้ ผู้ไม่เคอะเขิน ก็จริงๆบางคนก็เขินนะครับ เป็นคนที่เขินอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขินเขาก็อาจจะเขินเฉยๆนะ แต่ใจจริงเขาก็ชอบเราอยู่นะครับ ชอบพี่ปิ่นที่พี่ปิ่นเป็นพี่ปิ่น โอเคครับ ตัวเธอขาวเท่าเสื้อแล้ว คุณปิ่นเวอร์ ไม่ใช่กระดาษ ถึงปิ่นจะมีแฟนแล้วก็ต่อเธอต่อไป <laughs> เคยมีแฟนแต่ไม่เคยบอกรักไหม ไม่เคยนะครับ ปกติก็บอกตลอด ไม่บอกก็ไม่รู้ครับ จะจีบพี่ปิ่นต้องทำไงครับ แค่เห็นหน้าเธอก็มีความสุข ใบ้หวยงวดหน้าหน่อย หนึ่งห้าครับ อย่าไปซื้อนะ เดี๋ยวไม่ถูก อะไรคือการมาสารคามแล้วเงียบครับคุณปิ่น อะไรคือการมาสารคามแล้วเงียบครับคุณปิ่น แล้วเงียบคืออะไรวะ วันนั้นก็ลงตอรี่อยู่นะ ว่ามาร้านนี้ ลงแบบแชร์ในเฟซด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกวันน่ะเงียบเพราะว่าเดินทางกลับเหนื่อยหลับบนรถนะครับ สิบเก้าเล่นกี่ทุ่มครับ น่าจะสามสี่ทุ่มนะครับ บ้านยำปูไข่มาวันไหนคะ ยี่สิบครับ ผู้หญิงอายุมากกว่าก็ไม่ติดใช่ไหมครับ ไม่ติดเลยมันแล้วแต่คนนะครับ ยี่สิบเอ็ดวันเกิดหนูอวยพรหน่อย หนูมา มาวันที่ยี่สิบเอ็ดปะล่ะ ลีโดอ่ะ ถ้าหนูมาพี่จะอวยพร พี่ปิ่นไลฟ์นานอย่างสักพักแล้วครับ อยากได้แฟนแบบพี่ปิ่นหาได้จากไหนครับ อืม ไม่มีครับ วันนี้เธอไม่มาให้เลขอ่ะ เราไม่รู้จะซื้ออะไร ชอบเวลาพี่ปิ่นเขินๆตอบแฟนคลับ ชมอะน่ารักมาก <laughs> ปิ่นโดนโต๊ะประจำอ่ะ เมื่อไหร่จะมาเล่นสุราษฎร์ครับ เฮ้ยสุราษฎร์เราอยากไปมาก เราอยากไปเขื่อนเชี่ยวหลาน อยากมาในยังอยู่บ้าง งั้นจ้างมาเล่นที่บ้านเราเลย จริงๆจ้างไปเล่นที่บ้านก็ไปได้ครับ เว้นดีเลย์สามนาทีครับ โอเคครับ ไม่ทันแล้วครับ คุณปิ่นหนักใช่ไหมที่แบกความน่ารักไว้เยอะ ไม่หนัก มันไม่ได้เยอะเลย แบบนี้ใน Shopee มีขายไหม เฮ้ย ชอบพี่เหรอ ชอบพี่ ชอบพี่ อยากเห็นรอยสักอะครับ From Canada เหรอ แฟน from Canada ฮัลโหล Welcome วันนี้ตั้งใจอ่านเป็นไม่ใช่ วันนี้ตั้งใจ ไลฟ์จบกี่โมงนี่ How to จีบพี่ปิ่นยังไงให้ติด คือตอนนี้วันนี้คำถามยอดฮิตเลยนะ จีบพี่ปิ่นต้องทำไงครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้นะครับ <laughs> เม้นหนูผ่านตาพี่ปิ่นไหมครับ ผ่านค่ะ เห็นแล้วค่ะ ระหว่างแฟนคลับ ระหว่างแฟนคลับรุมถ่ายรูปกับแฟนคลับรุมเตาะชอบแบบไหนมากกว่า เอ่อ ทั้งคู่เลยได้ปะ two in one มกราปีหน้าจ้างไปเล่นบนภูกระดึงได้ไหม ได้ครับ แต่มีกระเช้าให้ขึ้นไปไหมครับ คือ <laughs> จริงๆอะปิ่นเดินไหวนะ แต่ว่าทีมงานปิ่นเข่าหลุดมาแล้วนะครับ <laughs> ภูกระดึงอะอยากไป ปิ่นปิ่นเดินขึ้นไปสองรอบแล้ว แถวบ้านปิ่นด้วยนะครับ คนขอนแก่นนะครับ ก็ไปเลยก็ไม่ไกลมาก พวกเธอหยอดพี่เก่งมาก มาสารคามบอกให้ทัก แต่แย่นักหาไม่เจอ โอ้โห จบเลย เธอดูแลตัวเองด้วยนะ เรารอเจอเธออยู่ได้ครับ ดูแลตัวเองครับ ฟังทุกๆนะเธอพันแปดหมื่นรอบแล้ว ฮิวใจสุดๆ ดีใจที่ช่วยทุกคนให้ดีขึ้น เขาพี่ปิ่นต้องบอกคำไหนครับ บอกครั้งนี้แหละครับ ตั้งแต่เจอปิ่นมานะสเปค ก็สะกดไม่ถูก สะกดเป็นแค่ปิ่นมานะ อันนี้เธอพิมพ์มาแล้วนะ พิมพ์บัตร ฉันอ่านแล้ว ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ฮะ สบายดีครับ นอนน้อยนิดหน่อย แต่ว่ามีความสุขดีครับ อยากเป็นยาสระผมจะได้เข้าตาพี่ปิ่นไหมครับ จะได้เข้าตาพี่ปิ่นมานัด จริงๆยาสระผมไม่เคยเข้าตาไปเลยครับ เพราะว่าเป็นสระผมเป็นสั้นนะครับ เป็นกระสระข้างบน ใช่ ไม่เข้าตา สิ่งเดียวที่เข้าตาคือความน่ารักของเธอนั่นแหละจ้ายมาสารคามนะครับ ไปมาแล้ว เพิ่งกลับมา ร้องปากเปล่าเลยครับ ทำอะไรก็น่ารัก ไม่อยากเป็นแฟนคลับ อยากขยับเป็นแฟนเธอ สุดปัง สปอนไม้ช็อตยุงต้องเข้าแล้ว spoil เพลงใหม่หน่อย เพลงใหม่ยังไม่ผ่านเลยครับ spoil ไม่ได้นะครับ ยังไม่รู้จะเป็นเพลงไหนนะ ถ้ายุงเยอะๆเนี่ยเธอไม่เป็นไข้เลือดออกใช่เปล่า ไม่เป็น อยากช่วยตบยุงตบยุงนั่นนั่นลงเธอจะมา พวกเธอแป๊บ เม้นรอเราแป๊บ เราอ่านไม่ทันแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพอเราอ่านใกล้ๆถึงสุดท้ายเธอค่อยกระหน่ำต่อ โอเคนะ อั้นไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แอคโยหน่อยพี่ปิ่นโย ยองพี่ปิ่นเพิ่งมาสวัสดีครับ เป็นแฟนคลับ แล้วเป็นแฟนเธอได้ป่ะรู้สึกดีใจ รู้สึกดีจัง มาเจอคนน่ารักแบบเธอขอบคุณครับ ถ้าชอบพี่ปิ่นต้องจีบยังไงคะ อ่า เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ แฟนคลับงอน อย่าเพิ่งงอนดิ น่ารักสุดในดวงใจ โอเค สวัสดีครับน้องปิ่นรับโปรโกหัวใจแล้วหนึ่ง ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยเธออ่านเม้นเนี่ย เฮ้ย เราว่าถูกหวยต้องดีใจกว่าดิ ได้เงินนะ มาสารคามลงร้านไหน อ่า เสียดาย สารคามเราไปลงร้านท่าพระจันทร์ครับ เป็นงาน private นะครับ แต่ว่าก็มีคนนอกเดินมาดูนะ ใช่ แต่ว่าร้านเขาก็ไม่ได้โปรโมทอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นงาน private นะครับ โอ้ my god ลงโลกเอ็นดูพี่ปิ่นขอโทษนะ น่ารัก ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับ หวัดดี เออน่ารักตลอดแต่ดีที่หนึ่งอยากดูคุณปิ่นไลฟ์ ไอ จี อะไรคะอยากดูคุณปิ่นไลฟ์ ไอ จี นี่แหละครับคุณดู ไอ จี ผมไลฟ์อยู่นะครับ งั้นเล่าความรักตอนนี้หน่อยครับความรักตอนนี้แหละครับผมรักทีมงานในวงมากเลย คือผมอะ มีความฝันว่าผมอยาก เอ่อ สร้างทีมของ Slapkiss นะครับแล้วก็ไปทัวร์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทีมที่ผมได้เลือกออกมาจากความสนิท และก็นิสัยใจคอและการทำงาน ด้วยตัวเองเลยนะครับซึ่งผมก็ได้ทำแล้วซึ่งแบบตอนนี้ในทีมงานผมคือทุกคนอยู่กันเป็นครอบครัวมาก นะครับแล้วผมแฮปปี้กับทีมงานมากๆทุกคนเลยคือผมแบบ ใช่ คือถ้าไปมามาดูตามงานก็จะเห็นทีมงานปิ่นนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่ารักนะครับสามารถทักไปแซวไปเตาะได้หมดทุกคนนะครับ <laughs> พี่ปิ่นยิ้มไม่น้องเป็นแฟนครับเป็นแฟนกับแฟนคลับได้ปะคะ อ่าครับ คือมันเป็นคำถามที่ปิ่นตอบไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวปิ่นจะมาสรุปอีกทีนึงสปอนเซอร์ยากระยุงเข้าได้นะพี่ปิ่นดัดผมไหมไม่ได้ดัดเลยครับอันนี้ผมธรรมชาติ งงอะดิ มันเหมือนดัดใช่ไหม เธอในฝันเวอร์ชัน เอส เค พอจะปล่อยใน Spotify บ้างไม่น่าจะได้ปล่อยแล้วครับเพราะว่าลิขสิทธิ์มันอยู่กับค่ายเดิมเนาะ ถ้าคนหนึ่งเขาอ่านข้อความแล้วกำลังงงว่าใช่ตัวเองไหมก็ใช่นั่นแหละอยากให้เขายิ้มออกมาจัง มาสเปคเป็นสเปคทุกอย่างเลยเขาเป็นมือกีตาร์ด้วยฮะโอ้ครับ ใครจะต้านน้ำมีฟอง โอ้นี่เราเพิ่งอ่านถึงน้ำมีฟอง อ่านช้าจัด เราว่าสปอนแว่นต้องเข้าแล้ว สารคาม คันซ่ามานะฮะแอบชอบมือกองที่มาแทนพี่วินงานภูเก็ตควรทำยังไงดีคะเอ้ย คุณรู้ได้ไงอ่ะ คุณต้องมีสายลับแน่เลย ปิ่นต้องไปตัดแว่นแล้วถ้า ไม่ใส่จะยิ่งสั้นนะ คือมันไม่ได้สั้นขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่า เออสั้นแหละ <laughs> ช่างแม่ง <laughs> ลงคลิปใน TikTok วันนี้เราชอบมากตอนร้องเพลงดีดกีตาร์ได้ครับเดี๋ยวจะพยายามทยอยลงนะครับ ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขได้ดีแม่กำปองแล้วพ่อกันแล้วพ่อกำหมัดครับ ไม่เตาะแล้วโว้ย เอ่อไม่จีบไม่ติดก็พัก ไปดูซ่อมส้มปล่อยฮานไปดูพี่ปิ่นตลกดี คิวดิวยี่สิบเอ็ดเจอกันยี่สิบเอ็ดไม่ได้ไป พี่ปิ่นน่ารักขอบคุณครับยี่สิบเอ็ดเจอกันอยากจะจ้างมาจ้องตาคิดเท่าไหร่ครับ มัวแต่เตาะคนละมุกถ่ายรูปเสร็จตีสามพอดี หนูหนูหนูยังจมอยู่กับอดีตอยู่ค่ะพี่ปิ่นสอนว่ายน้ำหน่อยไหมคะ <laughs> รับสอนว่ายน้ำนะครับเผื่อใครกำลังจมกับอดีตอยู่แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะครับ วันนี้จะได้ฟังเพลงเป็นร้องไม่เป็นร้องเพลงไหมขอกำลังใจ ไม่ได้เป็นยุงแต่โดนตบนี่ยังไงฮะมุงเง่ เสียใจไม่ได้ไปดูที่ยี่สิบเอ็ดไปเที่ยวกับเขา ไปเที่ยวเขากับเราไหม <laughs> ฉันก็ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตสิ พี่โดมานะฮะอธิบายคำว่าสารคามทักครับ หน่อยค่ะสารคามทักครับก็คือ feel แบบว่า ใครอยู่สารคามก็ส่งเสียงหน่อยอะไรประมาณนี้ นะ อย่าคิดเกินไปกว่านั้นนะจ๊ะ แอดมินโดมาแล้วต้องเจอขออนุญาตข้ามเม้นต์หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่านไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าทางบ้านพี่ปิ่นทำถนนปะคะทำไมใจสั่นตลอดเลยโอ้โห มึงเวลมาจากไหนเนี่ย สอนพี่โดว่ายน้ำหน่อยนะครับแอดมินตาจิ๋วชอบพี่โดซื้อจะซื้อตามมันนะ อ่านช้ามากลูก ต่อ ทุกวันนี้เสพคลิปไลฟ์ใน YouTube ของพี่ปิ่นแล้วฮิวใจมากขอบคุณครับไปดูกันได้นะฮะแต่มันไม่ค่อยมีสาระนะฮะลาบก้อยก็ไม่แซ่บเท่าหนูนะฮะเออ แต่ลาบก้อยท้องเสียนะ ส่งส่งความรักไปให้โอ้ ยอพี่โด ขออนุญาตอ่านข้ามๆนะครับอ่านเม้นต์เราไปหลายที มีมานะครับคุณปิ่น ลงรูปที่เราแอบถ่ายด้วย คุณปิ่นลงรูปที่เราแอบถ่ายด้วย รูปไหนวะ รูปไหนวะ พี่ต้องหาแว่นใส่นะครับจะได้มองความรักของเราชัดเจนขึ้นโอ้โห มึงมาหากูที่บ้านเลยมา <laughs> รอจด how to จีบคุณปิ่นอยู่ จ้างพี่ปิ่นคนเดียววันนี้แอดมินตาจิ๋วแรงมากนะฮะทำยังไงเธอก็ไม่รักใช่ไหมจะทำยังไงก็ไม่รักทำวีเนียปะคะปะเนี่ยวีเนียคืออะไร มีเสื้อสู้ๆนะเธอไหม มีทุกคนเสื้อสู้ๆนะเธอเตรียมตัวบอกเลยว่ารอบนี้สวยมาก คนที่ชอบตอบ ดี เอ็ม แล้วต้อง ยังไงต่อคะก็ ก็ ก็ทักคุยต่อครับ เราว่า ไอ จี นายบักแรงมากคอมเมนต์นายดีเลยไปเยอะมากเปล่าเราอ่าน เราอ่านเราเลื่อนอ่านเอานะครับเราไม่ได้ปล่อยให้มันเด้งข้างล่างนะครับเราเลื่อนอ่านเอา ทำไมวันนี้สู้อ่ะอยากให้บินมาโคราชโคราชอยากไปมากเลย โดนยิงแล้วหนึ่งปากดีจังคะ ปากดีจังคะปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ เพลงใหม่ที่พิมพ์อยู่หน้าจอคอมไง ไม่ใช่เด้อ ไม่อยากเป็นแฟนคลับอยากเป็นแฟนครับขี้เกียจจีบแล้วเป็นแฟนกันเปล่า <laughs> ข้ามเลย ข้ามสูตร โดนตกแล้วหนึ่งสงสารตาเธอจัง โอเคทุกคน ผมอ่านไม่ทันแล้ว ขอรัดเลยนะ ตุ่ม เชี่ยเยอะสัตว์ โอเค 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 ถ้าพระจันทร์เดาถูกแต่ไม่ได้ไปพลาดเลย จ้างมาอ่านเมนให้ทั้งชีวิตคิดเท่าไหร่คะ ปิ่นแกอ่านช้ามาก เราไปเชียงใหม่นะคะครับผมแฟนกับคน คือปิ่นไม่ได้อ่านช้า ปิ่นตอบไง ปิ่นอ่านแล้วปิ่นก็ตอบไง เธอต้องมีเพลงสู้ๆนะเธอทำเสื้อหมวกไหมครับ มีเสื้อครับ ชอบในความอ่านทุกเม้น เตรียมตังข้อความนะเชียงใหม่น่ารักแฟนอยากเอาไงเอ็นดูความตั้งใจอ่านเม้น yes <sighs> อ่านครบแล้ว เชียงใหม่ดิ <laughs> เชีย เวลาเล่นกีตาร์ วันนี้ไม่เล่นกีตาร์วันนี้ไม่เล่นครับ ชอบความตกใจนี้ ถ้าทำหมวกสู้ด้วย เออหมวกก็อยากทำนะ อยากจิ้มแก้ม เอ็นดูความอ่านเป็นแบบไม่เลื่อนนะครับ ตอนนี้เลื่อนแล้วครับ เลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ อ่านไม่ทันนะฮะ หน้าตาตกใจเม้นสุด ต้องไปฝึก skill อ่านเม้นกับโดนนะ คือปิ่นอ่านแล้วปิ่นตอบไง ปิ่นตอบไปปิ่นตอบ ปิ่นตอบแบบปิ่นอยากตอบอ่ะ ตอนนี้ตอบไม่ทันแล้วเนี่ย อยากได้หมวก ไปไปจะไปคอนที่ไหนอีกไหมคะ อยากไปตามดูพี่ จริงๆวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ลองหาบัตรดูนะครับ อาจจะยังมี เอฟ ซี บางคนที่ ที่ มีบัตรเหลืออยู่นะครับ อยากได้หมวกสู้ๆนะเธอนะครับ แล้วมากความในใจดีใจอ่านครบเมนโอเค ข้ามเมนครบละ <laughs> ดีใจด้วยอ่านครบแล้ว โอเคทุกคน ปวดตาละ แล้วก็รู้สึกว่าเราควรนอนนะครับ พี่เป็นลูกครึ่งไหมครับ ไม่ใช่ครับ จริงๆเป็นลูกครึ่งครับ พ่อเป็นคนเลยครับ แม่เป็นคนยูเทิร์นกลับ ล้อเล่นเป็นลูกครึ่งครับ พ่อเป็นแขกครับ แม่เป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> ล้อเล่นครับ เป็นลูกครึ่งครับ พ่อเป็นคนแพร่ครับ แม่ติดเชื้อครับ <laughs> ล้อเล่นครับ เป็นลูกครึ่งครับ พ่อเป็นคนกรีดครับ พ่อเป็นคนกรีดครับ แม่เหยียบตีนครับ แพ้ผู้ชายตาสระอี เอาตาโตนะเธอ มีคนเรียกหาเรา เรามาแบ๊ว ยี่สิบเอ็ดเรามีบัตรแต่ไปไม่ได้เสียใจ ขายบัตรต่อได้นะครับ นี่ใครสนใจก็ลองทักกันดูนะ วันดีมาแล้วมันอาจจะไปเรียกพาร์ค สิ้นปีวงไปเล่นที่ไหนครับ วันที่สามสิบเอ็ดเล่นที่ Scarlet ไนน์ตี้ ครับ เรียบด่วนนะครับ เจอกันได้นะฮะ เธอมาช้ามาก ขำขำ พอแล้ว รับซื้อบัตรครับ ในสาระไม่มีสาระแล้วนะครับโอเคเราจะมาสรุปคำถามที่คนถามเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งปิ่นก็ไม่มีคำตอบนะครับ ทุกคนถามเยอะมากเลยนะครับว่าแบบจีบพี่ปิ่นทำไง มัน ทุกคนมันอยู่ที่จังหวะชีวิตด้วยบางทีอะ อย่างเวลาปิ่นจีบใครสักคนเนี่ย จังหวะชีวิตบางทีไม่ได้ก็ไม่ได้นะ หมดสิทธิ์ บางทีจะได้ก็ได้แบบงงๆแบบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ แต่ถามว่าจีบพี่ปิ่นยังไงปิ่นไม่มีคำตอบครับปิ่นอยากให้ทุกคนอยู่กับปิ่นไปนานๆปิ่นจะ entertain ทุกคนเองด้วยการเล่นกีตาร์ ห้านิ้วที่มี กับห้านิ้วที่ดีด ครับ ตั้งใจฟังมาก ตั้งใจฟังมาก คำนี้จริงมากทุกอย่างอยู่ที่จังหวะจริงใช่ครับจังหวะชีวิตนะจ๊ะ อวดที่ฉีดแอลกอฮอล์หน่อย ยี่สิบยี่สิบเอ็ดใครไปอย่าลืมทักมารับของที่มณีด้วยนะครับคนที่เราชอบเขาโพสต์ว่าเขาอกหักทำไงดีคะเราต้องไปเข้าไปเลยครับตอนนี้ฮิวใจครับดูแลเขานะครับทำคะแนนครับเผื่อจะมีสิทธิ์นะครับ นอนเยอะๆตาปือมาก แย่มาไลฟ์ฮิวใจสุดวันนี้เหนื่อยร่างแทบแตกสู้ๆนะเธอ โอเควันนี้จะร้องเพลงให้ฟังนะครับสำหรับคนที่เหนื่อยแล้วกันนะฮะเจอปัญหาชีวิตมา ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องห่วงเลยฉันพร้อม รู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอน สู้ๆนะเธอฉันเชียร์อยู่ อยากบอกให้รู้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงนะฉันยังยืนอยู่ข้างข้างเธอเสมอ ไม่ไปไหนแน่นอน จบ สู้ๆนะ บางทีเรื่องความรู้สึกมันก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะใช่ครับ ให้เนี่ยเราวันนี้โอเคเราหมุน รอพิษณุโลกอีกเสียงหวังว่าจังหวะชีวิตจะตรงเลยอ่ะดูแมวหลับบ้างโอเค จังหวะแบบตึงโป๊ะตึงโป๊ะ โอเคทุกคน วันนี้ลาแล้วไว้เจอกัน เดี๋ยวมาใหม่ ต้องไปนอนนะครับ ฉันขอกลับไปนอนต่อ ขอนอนก่อน ง่วง แต่เอาจริงป่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเป็นแบบลงตอรี่นู่นนี่นั่นเนี่ยกว่าจะนอนก็เที่ยงคืนแต่คือแบบการที่ได้เอนหลังนอน มันก็เป็นการชาร์จแบต อย่างหนึ่ง ฝันดีบ๊ายบายจ้า ลงพี่ปิ่นแล้วหาทางออกไม่เจอ เก่งมาก ห้ามหาเจอ <laughs> เจอกัน สิบเก้า อ่อนนุช ยี่สิบ ลาดปลาเค้า ยี่สิบเอ็ด ลีโด สามวัน เท่านั้นของเดือนนี้ บอกแค่นี้แหละ ถ้าไม่เจอเดือนหน้าเลยนะ เดือนหน้าแบบไกลเลยนะ อาจจะไม่ได้มีเจอแล้วด้วย ไม่รู้จะล็อกดาวน์หรืออะไรเปล่า กลัวไง กลัวไว้ก่อนไง เพราะฉะนั้นถ้าใครยังลังลังพึ่งอยู่นะครับ ก็อยากให้รีบมานะครับ ลังเลครับ แก้เองนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มานะ หรือถ้าใครไม่รู้จะติดตามข่าวสารงานจากงานวงจากใครนะครับ ก็พิมพ์ว่า slapkiss dot fan นะครับ เข้าไปดูนะครับ มันจะมี คิว อาร์ code อยู่นะครับ ที่เข้าไปในกลุ่มนะครับ สามารถเข้าไปได้แล้วก็ถามงานจากในนั้นเลยนะครับ จะมีแฟนคลับคอยตอบอยู่แล้วนะครับเจอกันครับ บายครับ